298
277
277 706 นะครับ
706
ลุงม่วนมาไปน้ำแน่ว่าสัตว์
ธนาคารออมสินนะครับ
มาลุงม่วนไปเฮ็ดบุญกัน
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
บัญชีนะครับ วัดโพสีนะครับวัดโพสี
ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะคะ ลุงก็ไลฟ์สดอยู่นะคะไปด้วย
คุณทวินบอกว่าเดินทางปลอดภัยค่ะคุณนันชาแนลสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ไม่เหมือนวันวานไปน้ำแน่เด้อลุงม่อน
ก็อนุโมทนานะครับสาธุบุญนะ
หอมเนาะ
ไปใส่
ครับกับ
หอมเนาะ
คือบ่ฮู้
สายบุญทุกท่านนะครับ
ลุงม่อนว่าไปใส่คือบ่ฮู้ว่าจะมาอยู่เมือง
สีชมพูนะก็หอม
ที่ร่วมกัน
เลย
สีหอมสีชมพูก็หอม
นะครับ ในส่วนบุญ
เล่นไม่ได้เลย
แห้งเร็วด้วยมัน
น้องแซ่บแม่
อันนี้ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่แฉะ
ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับไม่
เราก็มากันนะคะ
มันไม่แฉะนะมัน
ทุกบาททุกสตางค์
พี่แอนนี่
ไม่เหมือนสปริง
นะครับแล้วก็
นะคะ
พวกสปริงซองนะสปริงซองจะแห้งแล้วก็จะทำให้
ข้างหน้านั้นลุงป้าแล้วก็พี่แอนนี่
ที่ต้นกันนะครับทุกบาทนะครับ
ระคายเคือง
แอน
ว่าจะได้
ลูกเกดลูก
จะถึงวัด
รอเธออยู่อีก
นะครับถึงวัด
เกด
30
โพสีนะครับ
ลูก
ปี
ทุกบาททุกสตางค์
รอแก
ให้
นะครับ
โตเป็นสาวเต็มตัว
กันบอกเรื่องถ้าบอกอย่างนี้
นะ
ก่อนว่าจะ
ว่าให้กันอ่าน
แล้วก็หนหวยนะคะหนหวย
อ้าว เพื่อมาแทนเด้อ
แม่บ้านบางหอม
สั่งว่าสั่ง
ลูกเกดบอกว่าอยู่บ้านลูกเกดพอดีเลยวันนี้
พี่ละวันนะคะ
ไม่ต้อง
แล้วก็แม่
น้อยแฟ
บอกกันหรอก
ดานะคะสวัสดีค่ะ
มิลี่ก็รอทำบุญด้วยจ้า
บอกกัน
ที่เดิน
นะคะ
เลยเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนเลย
ทางไปกับลุงป้านะคะ
ล่วงหน้าไปก่อน
80พอค่ะลูก
บอกให้ใหม่นะครับหมายเลขบัญชีผมจะพิมพ์ลงใน
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
YouTube ทุกคน
81 กิโลเมตรนะครับถึงที่หมายนะครับถึงที่หมายนะครับ
วันนี้ตัวเลขก็จะหายตัวนี้ ช่วยทางวัด
81 กิโลเมตรนะครับ
มาชั่วโมงนิดๆนะคะ
81 กิโลเมตร
หมุนครับหมุนหมุนครับหมุนนะครับ
นี่ค่ะกำลังเดินทางอยู่นะคะระหว่างเดินทางนะคะ
คิวนะครับไป ขึ้นไปทางนี้
ไปหัว
หมุนที่ไหน
กันบางเหตุมาหมุนนี่นะมาเห็น
น้อยเนอะ
มาหมุนแต่กันบ่ได้
นี่ไงวัดโพสี
จะหอดใบเดี๋ยวมา81 กิโลมันจะหอดใบแท้
ครับ มีหลายชื่อ
มันหอดบ้าน
อะไรวะ อุทยานแห่งชาติภูผาคือ
มันสิเขาเขมราฐ
เราจะไปวัดโพสีกันนะคะ
มันสิเขา
ใกล้ถึงยังครับผมอำเภอเขมราชครับแน่นะคะ
แล้วไทยบ้านนอกเด้อถึงไหนแล้วไทยบ้านนอกนะ
เรียมโนศักดิ์ สวัสดีค่ะที่เชียร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้กันได้ขึ้นรถละจวดแล้วเนาะเพื่อนเนาะ
พักใสกันป้าแตนแล้วนอนที่วัดนะคะ รถเกียรติรถมือสองนะคะที่บ้านเขาอยู่ที่อำเภอเขมราชเลยนะคะ แต่ตัวเกียรติอยู่กทมค่ะจ้านะคะ พิมพ์เลย
จ่าเอ็มนะจ่าเอ็ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยว ขอพิมพ์ตัวเลขบัญชีให้หน่อยว่าสันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงวัดนะคะถึงวัดเราจะเย็นนี้แหละเนาะ
ผมพิมพ์ลงไปแล้วป้าแตนปักหมุดเลยก็ได้
เย็นนี้เรา อ๋อ
ผมพิมพ์ลงไปเมื่อกี้เนี่ย
ปั กหมุดของเจมไปแล้วเมื่อกี้
ปักก็ได้ไปแนะนำปักเลย ไอเอา อีกรอบนึงดิปักย่า ไอแม่บ้านบ่าวหอมสุริยัน
ทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
ไม่บ้านเลยไม่บอกให้
0202
020ป้าแตนหยิบยังครับ
2020แล้วก็298
หมายเลขบัญชีวัดนะคะ ถ้า FC ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญนะคะ
277 แล้วก็706
ที่ฟังยังครับ 020 298 298
020298
2
8
2
277
ไม่ใช่3 2 7
2
706
3ตัว
7 7 7
ตามด้วย06
06
yes
02 02 982 777 06
02 982 777
ธนาคารออมสิน ครับชื่อบัญชีวัดโพสี ใครบอกจะแล้วรอลุงหน่อยเด้อใครบอกจะแล้วเด้อ ไปไม่ถูกเด้อ
บอกว่า อะไรนะ โอ้ ก็
อ๋อ
นี่จ้ะได้ลูกโป่งกลับไปกินกับเขาไหม โอ้
2
แต่เรา
2 9 8
เราไม่ได้ไอติมนะจ๊ะ
ใกล้จะถึงแล้วนะคะเราก็เดินทาง
ใช่ไหม ใช่ไหม
มาตั้งแต่เที่ยงนะคะ
มันได้แต่ลูกอมค่ะ ไม่ได้ลูกอม
จะมา
ไอติมไม่ได้นะคะได้แต่ลูกอมนะคะ
พักกินข้าวกินข้าวเสร็จก็รอลุงพันธุ์นะคะ
น้องชอบอมนะคะนี่ค่ะ
พี่น้องเอ้ยข่อยซื้อบงม่วงไอ้ ข่อยซื้อบงม่วงดองอยู่ปั๊มปตท.ข่อยบ่ลืมเอา
เอา
อ้าว
เอา
ปลาแตงโมปลาแตงโม
นะคะ
จุ๋ย
มันก็บ่มาขึ้นรถให้ข่อยนะ
มีใครไปบ้าง
เนาะ
มี6 ช่อง
โอ้ยข่อยก็นั่งอยู่เทิงรถอยู่
ไทเกอร์ เสาต้นแล้ว เสาต้นคืออย่าง
25 บาทข่อยเซยเลย
อะไร เสาต้นคืออย่าง
ขากลับนี่ล่ะข่อยสิมาทวงนำเจ้า
เสาต้น เสาต้นคืออย่าง
เจเจโอเคนะคะเลขบัญชีป้าปักหมุดเลยนะคะ
เสา คือ รออยู่ตรงนั้นนะเสาอยู่ต้นมะพร้าวนะ คือรออยู่ที่ต้นมะพร้าว
เลขบัญชีวัดนะคะปักหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเต้นเต้นน้องไม่พิมพ์ อืม ยังจะให้เต้นอีกสิ โอ้ย เอวลั่นปัดลั่นปัดอยู่
ดูที่ปักหมุดเลยนะคะใครอยากร่วมบุญดูที่ปักหมุดเลยนะคะ
ปีนี้สวดมนต์ กว่าจะได้เงิน100 ลุงจิมมี่ในไงเอวลั่นปัดลั่นปัด เออจะว่าเต้นแค่เดียวรอ
ป้าตาชาญอยากให้ลุงตัดผมให้แต่ตาไม่กล้าบอกลุง เพราะตากลัวตัดทรงน้ำโอมน้ำมนต์
เออไปตัดหน้าดูหน้าเลย
ไปเนี่ย ตรงนี้พอดีเลยนะ
เตางอยไง ไป บ้านบึงบ้านห้วยหวดไง
สร้างว่า
บ้านห้วยหวดบ้านบึงสาลงไปก็ตัดแล้ว เดินทางนะครับ นะครับ การในการเข้า ไปที่ อำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ นำ ผ้าป่านะครับ ผ้าป่า